สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับพบกันเช่นเคยครับกับผมเฮียอาร์มคนรักรถนะฮะ วันนี้ครับเราอยู่กับเจ้ารถไฟฟ้า MG ep+ ปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะ คันนี้เป็นรถที่เฮียอาร์มใช้เองที่บ้านนะครับคันนี้ออกป้ายแดงใช้มาสองปีนะฮะ สีสันรอบคันก็สวยประมาณนี้นะฮะ แทบไม่มีตำหนิอะไรนะฮะ นะครับ มือเดียวนะมือเดียว คันนี้รถเฮียอาร์มใช้เองตลอดนะครับผม รถใช้ที่ครอบครัวนะฮะ ก็จะขายออกนะครับ สีสันก็สวยนะฮะ สีสันสวยทั้งคันนะครับ นะฮะ ภาษี ไม่ขาดนะครับภาษีเต็มปีนะฮะ นี่นะครับ นี่ครับ ยางดอกเต็มสี่เส้นนะรถดูแลดีนะครับเพิ่ง service ชุดใหญ่มานะฮะ คันนี้รถเฮียอาร์มใช้เองที่บ้านนะครับผม ก็จะขายออกนะพอดีผมจะ อ่าจะหาตังค์ทำบ้านนะครับผมก็เลยจะขายอยากได้เงินก้อนใหญ่หน่อยนะฮะนี่นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูด้านในฮะ นี่ครับด้านในนะครับ รถก็จะสวยได้สภาพกิ๊บๆแบบนี้นะฮะเพราะว่ารถปียังค่อนข้างจะใหม่อยู่นะฮะนี่นะครับ นี่นะฮะ คันนี้รายละเอียดยังไงโทรคุยนะครับข้อมูลเยอะฮะเพราะว่ารถเป็นรถผมใช้เองที่บ้านนะฮะ ก็ออกป้ายแดงมาสองปีนะฮะ วันนี้ก็จะขายออกนะครับ เนี่ยเบาะไฟฟ้าคู่หน้านี่ติดตั้งใหม่นะเบาะเดิมยังมีให้นะครับ นี่นะครับด้านหลังนะฮะ ย้ำนะครับว่าเบาะไฟฟ้าติดตั้งนะฮะแล้วก็เบาะเดิมผมมีให้นะฮะ นี่นะครับ ฝ้าเพดานนะฮะ นะครับ แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูเสานะฮะ นี่นะครับ เนี่ยด้านหลังนะฮะ รถก็ไม่ต้องบรรยายอะไรนะครับเพราะว่ารถปีมันยังใหม่อยู่นะฮะ นี่ครับ สำหรับท่านใดอยากได้รถไฟฟ้าใช้งานนะใช้ดีนะผมใช้มาสองปีก็ไม่เคยงอแงนะไม่เคยจุกจิกนะฮะ แล้วก็ไม่เคยขึ้นยานแม่นะครับ นี่นะฮะ รถไฟฟ้านะเหมาะสำหรับท่านที่ใช้งานทุกวันนะฮะก็จะท่านจะเห็นค่าใช้จ่าย น้ำมันจะหายไปนะก็จะมาเป็นค่าไฟนะครับซึ่งเบากว่าน้ำมันเยอะนะฮะ อันนี้เฮียอาร์มก็เสียเดือนหนึ่งประมาณอ่า สองพันหก นะฮะ สองพันหก นะค่าไฟที่เพิ่มมานะ เพราะว่าใช้งานทุกวันนะครับผมแต่ว่าปกติค่าน้ำมันก็เดือนหนึ่งเป็นหมื่นอยู่แล้วฮะ นี่นะครับ ก็รถก็สวยได้สภาพนะฮะ ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะราคาก็ต่อรองกันได้นะฮะ พร้อมจบมาดูรถครับทดลองขับสักร้อยสองร้อยโลได้เลยฮะ ถูกใจก็มาคุยราคากันหน้ารถนะฮะ นี่นะครับ ใช้งานเองนะฮะสองปีนะฮะ ไม่มีงอแงนะครับรถก็ใช้งานดีนะฮะ นะครับ ท่านใดสนใจก็เดี๋ยวไงโทรมาคุยกันนะผมจะให้ข้อมูลทุก ทุกท่านนะแบบตรงๆนะฮะ เดี๋ยวจะลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ กุญแจรีโมทมีสองชุดนะฮะครบนะฮะพร้อม book service ก็ครบนะฮะ นะครับกดสตาร์ทก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมเปิดแอร์หน่อย ผมใช้งานมาก็ วิ่งทางไกลโอเคนะครับแต่ว่าท่านก็ต้องคำนวณจุดดีๆฮะจุดช้าจุดอะไรฮะแต่ผมจะวิ่งอ่าแฟนจะวิ่งไปทำงานทุกวันนะวันละร้อยโลนะ นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ผมก็จะ มาชาร์จที่บ้านนะฮะ อันนี้ผมชาร์จเป็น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 ชาร์จธรรมดานะ คันนี้ปีแรกใช้งานเด็กอยู่กับพี่ชายที่ศรีสะเกษนะพี่ชายก็เอาวิ่งงานนะ ครับแล้วก็ปีหลังก็มาใช้งานอยู่กับเฮียอาร์มนะครับ เนี่ยครับสภาพก็คลิปๆแบบนี้ฮะไม่มีอะไรนะฮะ แล้วรถไม่มีไม่มีจุกจิกนะฮะค่า maintenance ก็ถูกนะฮะ ไม่มีจุกจิกไม่มีขึ้นยานแม่สักนิดนะครับทางไกลสบายๆนะฮะ นะครับ สามร้อยเจ็ดสิบกิโลนะฮะชาร์จครั้งหนึ่งที่วิ่งได้นะฮะ ครับอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะฮะ พร้อมใช้งานครับพร้อมใช้งานนะฮะ เลขไมล์นะฮะสองปีเลขไมล์ก็จะเยอะหน่อยนะอันนี้ยอมรับนะครับ เพราะว่ารถรถใช้งานจริงๆนะฮะ นี่นะครับเลขไมล์ประมาณนี้นะฮะ รถซื้อมาเพื่อใช้งานนะครับ ถ้าท่านใดติเลขไมล์ก็ต้องไปเริ่มของศูนย์ใหม่เลยนะออกใหม่ดีที่สุดนะฮะ แต่ถ้าอยากได้ราคาเบาๆนะครับผมไม่ซีเรียสเรื่องเลขไมล์นะฮะก็ก็ลองมาดูคันนี้ สองปีนะประกันแบตก็ยังเหลือนะ นะครับ โอเคนะครับสนใจยังไงก็ศูนย์ เก้า ศูนย์นะสอง เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า แปด โทรหาเฮียอาร์มได้เลยครับข้อมูลทุกอย่างเดี๋ยวเฮียอาร์มรายงานให้ทางโทรศัพท์ทุกจุดทุกซอกทุกมุมของรถคันนี้นะฮะ ทั้งประสบการณ์การใช้งานนะทุกสิ่งทุกอย่างนะอยากให้ท่านโทรมานะครับโทรมาคุย โทรมาคุยเสร็จปุ๊บอยากให้ท่านมาลองมาลองขับรถนะฮะแล้วเดี๋ยวราคามาคุยกันนะครับ ก็พอดีผมต้อง อ่าต้องใช้เงินนะพูดตรงๆเลยนะต้องใช้เงินนะพอดีผมก็จะทำทำบ้านทำที่จอดรถด้วยนะฮะก็เลย ก็เลยต้องใช้เงินก้อนนะฮะก็เลยจะขายรถคันนี้ออกนะฮะ โอเคครับสนใจยังไงก็โทรมานะครับผม สวัสดีครับ